สวัสดีครับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ประจำปี 2565 ครับ ใน EP นี้พี่จะพาน้องๆนะครับมาทบทวนในส่วนของ grammar ในหัวข้อเรื่องนะครับ Gerund นะครับ and infinitive นะครับ ซึ่งนิยมออกสอบบ่อยนะครับ ออกประมาณ 2 ข้อนะครับจาก 50 ข้อนะครับ ที่ใช้สอบวิชาภาษาอังกฤษโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ โดยนะครับเขาบอกว่านะครับ gerund ก็คือนะครับกริยาที่เติม ing นะครับ และ อีกอันหนึ่งก็คือนะครับที่เราต้องทบทวนก็คือนะครับกริยาที่ตามด้วย infinitive นะครับกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูปนะครับ infinitive ก็คืออะไรครับ infinitive ก็คือ verb 1นะครับ ตามด้วยนะครับ ก็คือ verb 1นะครับหลัง to ถูกไหมครับ ก็คือหลัง to แล้วตามด้วย verb 1 หรือเราจะเขียนใหม่มันก็คือนะครับ ถ้ามีกริยากลุ่มคำนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็จะเป็น infinitive ก็คือ to บวก verb ช่องที่ 1 นั่นเองนะครับ ส่วน gerund ก็คือกริยาที่เติมในรูป ing นะครับ โดยสิ่งที่เราต้องจำนะครับ ก็คือว่านะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือกริยาที่ต้องตามด้วย การเติม ing อยู่เสมอนะครับ เราก็ต้องจำนะครับว่ามี คำใดบ้างนะครับ ที่เมื่อเราเห็นคำนี้แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นกริยาที่ต้องเติม ing ก็นั่นก็คือนะครับ ที่ใช้บ่อยๆก็มีคำว่า enjoy นะครับ แปลว่าชอบหรือสนุกสนานนะครับ มีคำว่า avoid นะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ mind นะครับ รังเกียจ be worth นะครับ มีคุณค่า finish นะครับ เสร็จทำเสร็จนะครับ แล้วก็ postpone นะครับ ก็คือเลื่อนออกไปแล้วก็ look forward to นะครับ ตั้งหน้าตั้งตาคอยตามจริงมันมีมากกว่านี้นะครับ พี่ก็ยกตัวอย่างมาก็คือ สิ่งที่น้องต้อง จำนะครับ ก็คือคำพวกนี้นะครับ กริยาหลังคำพวกนี้จะต้องเติม ing เสมอนะครับทบทวนอีกครั้งนึงครับ มีคำว่าอะไรบ้าง enjoy นะครับ avoid นะครับ mind นะครับ be worth นะครับ finish postpone แล้วก็ look forward to นะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่นครับ I enjoy listening to music เห็นไหมครับ หลัง enjoy เป็นไงครับ หลัง enjoy เป็น verb เติม ing นั่นคือก็ต้องกลายเป็น listening นะครับ I enjoy listening to music เห็นไหมครับ มันจะถูกเติม ing ทันทีนะครับ เมื่อหลังคำว่า enjoy นะครับ verb ก็ต้องเติม ing นะครับ ซึ่งก็แปลว่าฉันชอบฟังเพลงนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เช่นนะครับ I have finished I have finished I have finished Doing เห็นไหมครับหลัง finish นะครับก็ต้องเป็น verb ing นะครับก็คือ doing your homework ก็คือทำการบ้านเสร็จหรือยัง Have you finished doing your homework ก็คือคุณทำการบ้านคุณเสร็จหรือยังนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ He tried to avoid นะครับ หลัง avoid ก็ต้องเป็น verb เติม ing นะครับ He tried to avoid answering my question นะครับ เขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ตอบคำถามของฉันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ I have postponed writing a letter so many times. I really must do it today ก็คือฉันเลื่อนการนะ postpone ก็คือการเลื่อนนะครับ หลัง postpone นะ postpone นะครับ ก็คือต้องเป็น verb เติม ing นะครับ เขาก็เลยเป็น writing เห็นไหมครับ ก็แปลว่าฉันเลื่อนการเขียนจดหมายนะครับ หลายครั้งแล้ว วันนี้ต้องเขียนซะแล้วนะครับ I have postponed writing a letter so many times. I really must do นะครับ must ก็แปลว่าต้องถูกไหม I really must do it today ฉันต้องทำมันต้องเขียนมันซะแล้วนะวันนี้ตัวอย่างต่อไปนะครับ Would you mind closing the door เห็นไหมครับ ก็เห็นว่าหลัง mind เป็นไงครับ ต้องเป็น verb ing นะครับ ก็กลายเป็น closing นะครับข้อสอบมันก็จะว่างตรงนี้ไว้อะตรงที่พี่เหลืองๆไว้เนี่ย หลัง mind น่าจะเติมอะไรนะครับ ก็ต้องเป็น verb ing นะครับ Would you mind closing the door รังเกียจที่จะปิดประตูให้หน่อยได้ไหมนะครับ I look forward นะครับ to getting your letter นะครับ Look forward to ก็คือตั้งหน้าตั้งตาคอยถูกไหมครับ ฉันตั้งหน้านะครับ ตั้งตารอจดหมายของคุณนะครับ I looking forward to getting your letter หลัง looking forward to ก็ต้องกลายเป็น verb ที่เติม ing นะครับ หลักการก็มีเพียงเท่านี้นะครับ This book is worth reading นะครับ หนังสือเล่มนี้มีค่าสมควรแก่การอ่านนะครับ ก็หลัง be worth ถูกไหมครับ ก็ต้องเป็น verb ing อ่ะคราวนี้เรามาดูกลุ่มที่ 2 ครับ กริยาที่ต้องตามด้วย infinitive นั่นก็คือ to แล้วก็บวก verb ช่องที่ 1 นะครับ ถ้าเราเห็นกริยาดังต่อไปนี้นะครับจำอย่างเดียวนะครับน้องก็คือ want นะครับ ต้องการนะครับ decide เนี่ยตัดสินใจ hope หวังนะครับ refuse นะครับ ปฏิเสธนะครับ promise นะครับ สัญญาแล้วก็ seem ดูเหมือนนะครับ อันนี้พี่ก็ยกตัวอย่างมาคำที่นิยมออกสอบบ่อยๆนะครับ คือถ้าเจอคำพวกนี้นะครับ การตามหลังคำพวกนี้ก็คือต้องมี to แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 ยกตัวอย่างเช่นนะครับ I want เห็นไหมครับ หลัง want ก็คือต้องเป็น infinitive นะครับ to ตามด้วย verb ช่องที่ 1 มันก็กลายเป็น to go now เห็นไหมเป็น to บวก verb ช่องหนึ่งฉันต้องการไปเดี๋ยวนี้ถูกไหมครับ He refused to help me นะครับ หลัง refuse ก็ต้องเป็น to บวก verb ช่องที่ 1 ก็กลายเป็น to help me ไปนะครับ เขาปฏิเสธที่จะช่วยฉันนะ I was late, so we decide to take a taxi home นะครับ หลัง decide ก็ต้องเป็น to take นะ หลัง decide ก็กลายเป็น to take a taxi home มันก็คือ it was late so ก็คือมันดึกแล้วนะ we decide decide ตัดสินใจ ฉันตัดสินใจที่จะนั่งแท็กซี่เพื่อกลับบ้านถูกไหม promise นะครับ promise ก็สัญญานะครับ หลัง promise ก็ต้องเป็น verb ก็เป็น to บวกด้วย verb ช่องที่1ไง พวกนี้ก็ตามด้วย to บวก verb ช่องที่1ไง อันนี้ก็ต้องเป็น to บวกด้วย verb ช่องที่1อ่ะเราก็จำนะคำพวกนี้ก็มี want refuse นะครับ decide promise นะครับ ต้องเป็น to บวก verb ช่องที่1นะครับคำที่ต่อจากหลังคำกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็กลายเป็นอันนี้ก็แปลว่าอะไรครับ I promise to be one time นะครับ to be on time นะครับ ฉันสัญญาว่าจะตรงเวลา on time แปลว่าตรงเวลา อันนี้น้องก็ต้องรู้นะ everyone นะครับ hope นะครับ หลัง hope เป็นไง ก็ต้องเป็น to บวก verb ช่องที่1ถูกไหมครับ ก็คือ to บวก verb ช่องที่1ก็คือ infinitive นั่นเอง Everyone hopes to pass the test ทุกคนหวังว่าจะสอบผ่านนะครับ They seem นะ seem แปลว่าดูเหมือนดูคล้าย they seem หลัง seem ก็ต้องเป็น to บวก verb ช่องที่1นะ to have plenty for money นะครับ พวกเขาดูเหมือนจะมีเงินเยอะอ่ะคราวนี้มาดูกลุ่มที่ 3 นะครับ กลุ่มที่ 3 คือกริยาที่ตามได้ทั้งกริยาเติม ing แล้วก็ infinitive infinitive ก็คือ to บวก verb ช่องที่1อันนี้น้องต้องรู้แล้วนะครับ กริยาที่ตามได้ทั้งกริยาที่เติม ing แล้วก็ infinitive แต่มีความหมายต่างกัน มีควรจำอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือในนิยมออกสอบก็คือ stop นะครับ remember แล้วก็ forget นะครับ เขาบอกว่าไงครับ จะเป็นถ้าเป็น ing หรือเป็น to บวก verb ช่องหนึ่งอะเมื่อไหร่มันจะมีความหมายต่างกันทันทีนะครับอย่างเช่นนะครับ stop บวก verb ing มีความหมายว่าหยุดทำสิ่งนั้นนะครับ ถ้า stop บวก to นะครับ ก็จะหมายถึงว่าหยุดเพื่อทำสิ่งนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ When the teacher came, everyone stopped talking เห็นไหมอันนี้ก็คือ stop ตามด้วย verb ing นะครับ stop talking ก็คือเมื่อครูมาทุกคนหยุดคุยนะครับ ถ้า stop ตามด้วย verb ing ก็คือหยุดทำสิ่งนั้นนะครับตัวอย่างที่2บ้างนะครับ What are you doing? Can you stop to help เนี่ยกลายเป็น infinitive แล้วนะครับ ก็คือ to บวก verb ช่องหนึ่งถูกไหมครับ What are you doing? Can you stop to help me first? ทำอะไรอยู่หยุดเพื่อมาช่วยฉันก่อนได้ไหมนะความหมายมันก็เปลี่ยนไหมถ้า stop ตามด้วย to บวก verb ช่องที่หนึ่งกลายเป็นหยุดเพื่อทำสิ่งนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูคำว่า remember มั่งนะครับ remember ถ้าตามด้วย verb ing จะแปลว่าจำได้ถึงสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับ ถ้า remember ตามด้วยนะครับ to บวก verb ช่องที่ 1 ก็จะกลายเป็นว่ามีความหมายว่าจำได้ถึงสิ่งที่จะต้องทำเห็นไหมความหมายมันจะเปลี่ยนไปนะครับ remember ตามด้วย verb ing ก็คือจำได้ ถึงสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับ ถ้า remember นะครับ บวกด้วย to ตามด้วย verb ช่องหนึ่งก็จะกลายเป็นว่า จำได้ถึงสิ่งที่ จะต้องทำดูตัวอย่างประโยคนะครับ I am sure I locked the door. I clearly remember it locking it นะครับ คือฉันแน่ใจว่าล็อกประตูแล้วนะครับ อันนี้ตามด้วย verb ing ถูกไหมครับ ฉันจำได้ชัดเจนว่าล็อกมันแล้วนะครับ ก็คือจำในสิ่งที่ทำไปแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไปอีกประโยคนึงก็คือ I remember to lock the door when I left นะครับ ก็คือ ตอนออกมาฉันจำได้ว่าจะต้องล็อกประตูนะครับ ก็คือถ้าตามด้วย to บวก verb ช่องที่1ไง มันจะกลายเป็นนะครับ remember ตามด้วย to บวก verb ช่องที่ 1 ก็คือจำในสิ่งที่ จำได้ถึงสิ่งที่ต้องทำนะครับ มันก็เลยแปลว่า ตอนฉันออกมาฉันจำได้ว่าจะต้องล็อกประตู คราวนี้มาดูอีกคำหนึ่งนะครับที่นิยมออกสอบก็คือ forget นะครับ ถ้าตามด้วย verb ing มีความหมายว่าลืมสิ่งที่ได้ทำไปแล้วนะครับ ถ้า forget ตามด้วย to บวก verb ช่องที่หนึ่งจะมีความหมายว่า ลืมสิ่งที่จะต้องทำยกตัวอย่างเช่นนะครับ I'm sorry I forgot borrowing your some money. ขอโทษฉันลืมว่ายืมเงินเธอไปไหม ถ้าตามด้วย forgot ตามด้วย verb ing จะแปลว่า ลืมสิ่งที่ทำไปแล้วไง I'm sorry I forgot borrowing your some money. อ่ะคราวนี้มาดูอีกประโยคนึงนะครับ Don't forget to post the letter for me นะครับ ถ้าตามด้วย forget ตามด้วย to บวก verb ช่องหนึ่งก็จะกลายเป็นลืมสิ่งที่จะต้องทำนะครับ Don't forget to post the letter for me. อย่าลืมส่งจดหมายให้ด้วยนะครับ ก็จะมีอีกกริยาหนึ่งตัวนะครับ ที่ขอรวมไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามักเจอข้อในข้อสอบ ที่สอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารนั้นบ่อยๆ ก็คือคำว่า need นะครับ เขาก็บอกว่าถ้า need นะครับ บวกด้วย verb ing หรือ need ตามด้วย to be นะครับ แล้วก็ตามด้วย past participle นะครับ คือ verb ช่อง 3 นะครับ ทั้งสองรูปมีความหมายเหมือนกัน คือต้องหรือว่าจำเป็น จำเป็นต้องได้รับการยกตัวอย่างเช่นนะครับ The roof needs fixing นะครับ ก็คือเป็นไงครับ roof ก็คือหลังคามัน ต้องการที่จะต้องซ่อมนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อมหรือ the roof นะครับ หรือนะครับ the roof need to be fixed เห็นว่าความแตกต่างนะครับ ก็คือความหมายเหมือนกันแต่การเขียนนะครับ ก็คือถ้าเรา need ตามด้วย verb ing นะครับ ก็ความหมายเดียวกัน แต่เราใช้ need แล้วมันมี to นะครับ to be นะครับ ก็ต้องตามด้วย verb ช่องที่ 3อ่ะแค่นั้นเองนะครับ หลักการจำตรงนี้